ความรักฉันตกหลุม
น้ำจิ้มมาที่น้องลี่แค่น้ำจิ้มสองสองน้ำจิ้ม
คืออะไรอ่ะ ใส่ถุงใช่ไหมล่ะ
เปิดแอร์เรียบร้อย
มันเป็นแหย่ยัง
ระวังเขาตกใจนะลูก
นี่คืออะไรอ่ะ
เอาไป
อืม
เอาข้าวไหม
จองสองถ้วยนะลูก
ต้องทำรังนกให้มันแล้ว
ต้องทำบ้านนกให้มันแล้วล่ะ
งั้นเอากรงเก่าไหมกรงเล็กๆอ่ะ
กินข้าวเหนียวเหรอ
อะเดี๋ยวดีดีดีดาดีดาดีดาดา น้ำยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
น้องนกร้องสิ
หนูไปเปิดสิลูก
ฮาสิเป็นยามาวารีอีบาบา
ไม่ใช่พ่อ
เอาไม่ใช่เหรอ
ฮ่าสิเพนยา
ฮาสิเป็นยา
ลาดีสิบาบา โอ้ยโอ้ยนก
เราก็ตกใจนะเราก็จิกเอานะ
อย่าพูดดิ
จิกกันเลยนะแย่เลยนะ
ปอก้าหยิบช้อนส้อมให้หน่อยสามคู่
แล้วเราจะให้นกมันไปยังไง
ก็เขาอยู่อยากอะไรเขาอยู่ก็อยู่
ปอก้าหยิบช้อนส้อมให้หน่อยสามคู่
อือฮึอือฮึ อาดาดีดาอาดาดีดีดาดีดีดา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 
นกเจ็บ นอนด้วยกันไหมคืนนี้นอนด้วยกันไหม นอนห้องแอร์ด้วยกันไหม
แล้วเราจะทำกรงไปเออทำทำกรงนกตัวต่อไปยังไงดีอ่ะ
ให้เขานอนด้วยกันมันเขาจะจิกเราหรือเปล่าอ่ะ
เออจิกดิ
จะเอาขึ้นมาจริงๆเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
อืม งั้นอยู่ด้านล่างให้มันอยู่ด้านล่าง
ก็อยู่เดี๋ยวเขาอยู่ข้างล่างไง
อยู่ข้างล่างก็ได้
ปล่อยมันไปเถอะ
แล้วมันอยู่ด้านล่างไงอ่ะ โอ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อ
มันอยู่นิ่งเลยอ่ะ
มันกลัว